เอาล่ะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่สองนะลูกตั้งใจ จิ้มจึกแต่ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยจ้า เกินอามาลูกมาพอเพียงมาให้ครูค่ะ จิ้มจึกแต่ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทย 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 เนอะอ่านข้อที่หนึ่งจิ้มภาษาอังกฤษ อย่าเมอ อย่าเมอ อย่าให้อย่าบังคับให้ครูต้องสวมมงกุฎราชินีตุ๊ดเหม่อให้กับใคร
ใส่ตัวเองไหม
อย่าเมอนะ เข้าใจหรือเปล่า หัว durian head
จะเอาผมใช่ไหมครูฮะครูนั่นแหละใส่ไป
เออนะจ๊ะนะ สวมมงกุฎตามด้วยคทาท่าที่หน้าอก
ปัญญา ปัญญา
นั่นแหละ นะอายองฮาอยากได้เนอะอาอย่าเมอนะโลกนะอ้าวจิ้มข้อที่หนึ่งจิ้มภาษาอังกฤษ B O Y boy เด็กผู้ชาย ไม่ต้องดูภาษาไทย จิ้มข้อที่หนึ่งภาษาอังกฤษ B O Y boy เด็กผู้ชายหนึ่ง B O Y boy เด็กผู้ชายสอง P L A Y play เล่น P L A Y play เล่นสอง P L A Y play เล่นสาม U P S I D E upside ด้านบนสาม U P S I D E upside ด้านบน อ่านดีๆ ลูกเวนสามจิ้มภาษาอังกฤษจิ้มตามไปด้วย U P S I D E upside ด้านบน C A N D and และ C A N D and และ C A N D and และห้า H I S S ของเขาห้า H I S S ของเขาห้า H I S His ของเขา หก U N C L E Uncle ลุง หก U N C L E Uncle ลุง หก U N C L E Uncle ลุง เจ็ด R E S T Rest พักผ่อน เจ็ด R E S T Rest พักผ่อน เจ็ด R E S T Rest พักผ่อน แปด U N D E R Under ใต้ แปด U N D E R Under ใต้ แปด U N D E R Under ใต้ เก้า T R W E Tree ต้นไม้ เก้า T R W E Tree ต้นไม้ เก้า T R W E Tree ต้นไม้ สิบ T H I N K Think คิด สิบ T H I N K Think คิด สิบ T H I N K Think คิด สิบเอ็ด U N D E R S H I R T Undershirt เสื้อกล้าม U N D E R S H I R T Undershirt เสื้อกล้าม สิบเอ็ด U N D E R S H I R T Undershirt เสื้อกล้าม จิ้มสิบสอง U M B R E L L A Umbrella ร่ม U M อย่าเร่งสิบสองจิ้มภาษาอังกฤษ U M B R E L L A Umbrella
Umbrella
ร่ม
ร่ม
U M B R E L L A Umbrella ร่ม สิบสาม W H I C H Which อันไหนสิ่งไหน สิบสาม W H I C H Which อันไหนสิ่งไหน สิบสาม W H I C H
W H I C H
which อันไหนสิ่งไหน สิบสี่ L E F T left ด้านซ้าย สิบสี่ L E F T left ด้านซ้าย สิบสี่ L E F T left ด้านซ้าย สิบห้า N E A R near ใกล้ สิบห้า N E A R near ใกล้ สิบห้า N E A R near ใกล้ สิบหก U N D E R P A S S underpass อุโมงค์ใต้ดิน สิบหก U N D E R P A S S underpass อุโมงค์ใต้ดิน สิบหก U N D E R P A S S underpass อุโมงค์ใต้ดิน สิบเจ็ด T H O U G H T thought คิด สิบเจ็ด T H O U G H T thought คิด สิบเจ็ด T H O U G H T thought คิด สิบแปด G E T get ได้รับ สิบแปด G E T get ได้รับ สิบแปด G E T get ได้รับ สิบเก้า T H E M them พวกมัน สิบเก้า T H E M them พวกมัน สิบเก้า T H E M them พวกมัน ยี่สิบ T O M O W R O W tomorrow พรุ่งนี้ T O M O W R O W tomorrow พรุ่งนี้ T O M O W R O W tomorrow พรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด W H O who ใคร ยี่สิบเอ็ด W H O who ใคร ยี่สิบเอ็ด W H O who ใคร ยี่สิบสอง W H E R E Where ที่ไหน ยี่สิบสอง W H E R E Where ที่ไหน ยี่สิบสอง W H E R E Where ที่ไหน ยี่สิบสาม W H A T What อะไร ยี่สิบสาม W H A R W H A T What อะไร ยี่สิบสาม W H A T What อะไร เบรกได้จะรู้